คุณต้องขายแบบมหาเศรษฐีไม่ใช่ขายแบบคนขาดแคลนขายแบบคนขายไม่ดีค่ะ ข้อแรกของการขายแบบมหาเศรษฐีคือ ขายยังไงก็ได้ให้ขายหนึ่งครั้งแต่ได้ขายจำนวนมากช่วยเหลือผู้คนได้จำนวนมากอย่างเช่นเราจะพูดไลฟ์หนึ่งไลฟ์ยังไงให้เราขายดีเราจะอัดคลิปยังไงหนึ่งคลิปให้เราสามารถทำเงินได้หลักแสนหลักล้านจากการอัดคลิปวิดีโอคุณต้องรู้เทคนิคและรู้กลยุทธ์ของการไลฟ์ของการทำคลิปของการทำการตลาดยุคใหม่คุณยึดติดลูกค้าที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้นต้องเจอตัวเท่านั้นครูซ่าบอกเลยค่ะว่าอันนั้นขายแบบยุคเก่ายุคใหม่แล้วต้องขายหนึ่งครั้งแต่ได้ช่วยเหลือคนจำนวนมากและได้เงินจำนวนมากค่ะข้อที่สอง หนึ่งอย่างที่คุณทำจะต้องทำงานทั้งยามหลับและยามตื่นทำเงินได้ตลอดเวลาสินค้าของคุณต้องเป็นเครื่องผลิตเงินรูปแบบการขายการตลาดของคุณทั้งหมดต้องเป็นเครื่องผลิตเงินค่ะถ้าคุณสามารถหาเงินแม้ยามหลับได้แปลว่าคุณสามารถมีอิสรภาพทางการเงินคุณสามารถมี passive income บนโลกออนไลน์ได้เลยข้อที่สามให้ออกไปให้มากที่สุดค่ะคุณรู้ไหมคะว่ารายได้ของคุณจะเข้ามาจำนวนมากก็ต่อเมื่อคุณออกมาให้ในสิ่งที่คุณมีไม่ว่าจะให้ความรู้ให้ข้อมูลดีๆให้ความจริงใจให้ความรักให้ความซื่อสัตย์ให้ความเป็นกันเองให้มิตรภาพดีๆบนโลกออนไลน์นี่คือการให้ทั้งหมดค่ะแต่การขายยุคก่อนก็คือหวงวิชาหวงความรู้หวงข้อมูลดีๆไม่กล้าบอกคนอื่นกักเอาไว้ครูซ่าบอกเลยค่ะยุคใหม่กับยุคเก่าต่างกันค่ะหวงคือไร่ให้คือรวยค่ะและการขายแบบที่สี่เลยค่ะคือการขายให้กับกลุ่มคนที่ตรงเป้าหมายคุณจะต้องรู้ว่าฐานแฟนที่แท้จริงของคุณคือใครและคุณต้องรู้ให้ได้ว่าฐานแฟนของคุณต้องการอะไรชอบอะไรคุณสามารถช่วยหรือรับใช้อะไรเขาได้บ้างสี่เทคนิคนี้จะทำให้คุณเป็นสุดยอดนักขายออนไลน์มีลูกศิษย์หลายคนมากเลยค่ะที่เรียกร้องให้ครูซ่าเปิดคอร์สสอนขายค่ะได้เลยค่ะครูซ่าจัดให้ครูซ่านะคะมีคอร์สใหม่ล่าสุดชื่อว่า Master Class นะคะสุดยอดนักขายสุดยอดนักสร้างทีมค่ะไหนๆจะสอนแล้วนะคะแถมให้เลยนะคะแถมการสร้างทีมการโค้ชคนโค้ชตัวแทนค่ะยังไงให้เขาไปไกลกว่าเดิมทำให้ทีมงานของคุณเก่งขึ้นและมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นมันจะเป็นการขายยุคใหม่และคุณสามารถรวยได้จากการขายถ้าใครยังเกลียดการขายอยู่มาปลดล็อกในคอร์สนี้เลยค่ะแล้วถ้าใครขายอยู่แล้วแต่ยังไม่ปังยังไม่รวยมาเจอครูซ่าได้เลยค่ะคอร์สนี้นะคะจากราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครูซ่าให้ราคาพิเศษในคลิปนี้เลยนะคะหก พันเก้าร้อย บาทค่ะ คุณจะได้คอร์สแถมไปด้วยนะคะ สุดยอดนักสร้างทีม ซึ่งครูซ่าเป็นคนสำเร็จทั้งการขายและสำเร็จจากการสร้างคนสร้างทีมสร้างตัวแทนจริงๆ ใครนะคะที่ปรารถนาว่าอยากได้ใครสักคนมาเป็นต้นแบบมาสอนเทคนิคมาบอกกลยุทธ์คุณ และคนคนนั้นเป็นคนประสบความสำเร็จจริงๆ คอร์สนี้คือคำตอบของคุณค่ะ และ สิบ ท่านแรกนะคะที่ฟังคลิปนี้คุณสามารถมัดจำ สามพันเก้าร้อย บาท และจ่ายอีกทีก่อนวันเข้าเรียนค่ะ สนใจนะคะรีบทักไปที่ ไลน์ โอ เอ นะคะ แซด เอ แซด เอ เอ หนึ่ง หนึ่ง สิบ ท่านเท่านั้นนะคะ ที่ยังได้ราคาพิเศษ หกพันเก้าร้อย บาท ถ้าคุณเป็นคนที่รู้อยู่แล้วว่าออนไลน์ทำเงินได้จริง คอร์สนี้คุณต้องไม่พลาด แล้วเจอกันในคอร์สค่ะ ด้วยรักครูซ่า